ไป หลับไปบัดนี้ หนูฝัน หนูฝันว่าเหมือนกับน้องอะ น้องเขาเป็นหางเครื่องนะ เขาสื่อกับแม่ตะเคียนได้ แต่บ่รู้ว่าเป็นตะเคียนหม้องนี้บ่ พอดีเพิ่นก็เว้าภาษาหยังดอกเพิ่นก็เลยว่าขอแม่ตะเคียนเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ขอแม่ตะเคียนเด้อพอดีเพิ่นสิขอโชคขอลาภเพิ่นก็เว้าภาษาหยังของเพิ่นไปดอกเพิ่นสื่อได้นะ บัดนี้ พอแต่เพิ่นสื่อได้ปั๊บหน้าเพิ่นนั่นแดงขึ้นมาเลย
อืม
แดงขึ้นเหมือนกับคนปัดแก้มอะหม้องนี้น่ะแดงเบิด บัดเพิ่นก็มาข่มหัวบ่าวศักดิ์บ่าวศักดิ์ก็อ่อนลง มาข่มหัวหนูอีกหนูก็อ่อนลง บัดหนูก็พยายามตั้งสติคือคือคือดิ้นขึ้นแหม ดิ้นขึ้นมาหนูก็มานั่งพักหนึ่งหนูก็เคลิ้มหลับไปอีก ฝันว่ารถไฟไหม้ รถไฟไหม้มันเป็นรถไถน่ะแหมพี่ มันเป็นรถไถอยู่ด้านหน้าแล้วมันมีฟางนะ
อืม
มันมันไหม้หนูก็เลยถามบ่าวศักดิ์ว่าบ่าวศักดิ์นี่ รถไฟสิไหม้รถบ่นี่หนูว่าจั่งซี้นะบ่าวศักดิ์ว่าบ่บ่ได้ไหม้ดอก ไอ้ไฟน่ะมันลุกบึ้มบึ้มบึ้มมามันสิมาไหม้หนูแล้วเดะหนูจนสิอ่อนแล้วเริ่มสิแข็งแล้วแหม บัดได้ยินแต่เสียงบ่าวศักดิ์ร้องวิวิวิจั่งซี้หนูก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกที มานั่งเมื่อยอยู่เอ้าหนูว่าโอ๊ยหนูว่าหนูบ่เคยมา มารอบนี้รอบที่สาม เพิ่งเคยได้จอดรถนอนแบบ
อืม
แล้วก็โดนเต็มเต็ม คือถูกอำเลยผีหลอกกลางเว็น
โอ
กลางวันเลย
้
โดนผีหลอกกลางวัน
ผีหลอกกลางวัน
ค่ะ
โดนผีอำกลางวันเลย
ใช่
ตรงนี้อยู่ที่ไหนบอกนิดนึง
อยู่ที่ อ่า จอมปลวกเงินล้าน
จอมปลวกนะ
ที่ที่แข็งแรง
ที่แรงมาก
แข็งมาก
คือมาก็ไม่เคยนอนเนาะ
ไม่เคยนอน นี่ นี่แหละถึงว่ามารอบที่สามแล้วเพิ่งได้จอดรถ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถแปดเก้า โอ้ เก้าแปด แม่นบ่เก้าหกแปดห้า
เก้า เก้าหกแปด
เก้าหกแปดห้า
ค่ะ รถที่หนูจอดนอนเนาะ
แตกราวสามงวดติด
ค่ะ
โอ้โห จะมาไทยอีกไหม
ไม่แน่ค่ะ <chuckles> ไม่แน่
ขอขอทะเบียนหน่อย
อะไรนะ เดี๋ยวนะ
เก้าแปด
หก โอ้ เก้า เก้าหกแปดห้า
เก้าหกแปดห้า
จ้ะ เก้าหกแปดห้า
แตกราวสามงวดติด
ค่ะ
ลุ้นไทยต่อท่านผู้ชม
ไทยต่อ เพราะว่าบ่เคยได้นอนอยู่นี่จักเทื่อ
เป็น
เพิ่งเคย
เป็นครั้งแรกแดนเนาะ
ยัง
จ้ะ ใช่
ยังว่าเห็นมาฮอดแล้วก็ ก็บ่ลงจากรถ
เออ หนูขอนอน
นอน โอ
หนูว่าหนู้เมื่อย หนูว่า มันก็เหมือนมีแนวนั่นล่ะ
เออ
มันมีแนวเฮ็ดให้เราต้องอยากนอน
แม่น
เราก็เลยสตาร์ทรถไว้ให้หนูนอน
อืม
คิดได้ว่ามัน มัน มันเป็นสองช่วงนะที่ ที่หนูนอน หนูก็ตื่นขึ้นมาแล้ว
อืม
แล้วหนูก็เคลิ้มหลับไปอีก
ค่ะ
หนูก็มาฝันอีก แล้วก็โดนเหมือนไฟสิไหม้หนูน่ะแหม คันคือบ่าวสาคันบ่เอิ้นเอาขวัญหนูนี่บ่
อืม
ในความฝันน่ะ ในความที่ว่าเราถูกอำน่ะ หนูว่าหนูไปเลย
อืม
มันเริ่มสิแข็งแล้วแหม แข็งแบบในความรู้สึกใน
บ่
ในความฝันน่ะมันจะแข็งแล้ว คือไฟมันเริ่มสิลวกเราเข้ามาแล้วแหม
โอ้
แต่ตัวแข็งหมดแล้ว
อืม อืม หนูเลยแบบดิ้นจั่งซี้ ดิ้นขึ้นมาจั่งซี้ หนูลุกขึ้นมา เอ้า หนูว่าหนูฝันตั่วนี้ หนูว่าจั่งซี้
พี่ก็ว่าทำไมนอนนานสรุปแล้วโดนผีอำ
อืม
โดนผีอำ
ไปเราไปดูทะเบียนรถกันไป
ค่ะ
ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูเลขทะเบียนรถค่ะกลางวันโดนผี
ฝันกลางวันแสกๆผีอำด้วยเนาะ กลางวันแสก ๆ เลยนะคะ
ตรงนี้ นอนอยู่นู่น
นอนตรงนี้นอน
นอนข้างในเลย
ค่ะนอนตรงนี้
ข้างในรถเนาะ นอนตรงนี้เลย
อืม
นี่นะคะก็ตะเคียนเงินล้านเดี๋ยวเราขึ้นเงินล้านน่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ลองลองดูค่ะเผื่อ เพราะว่าในความฝันน่ะมันก็พัวพันกับแม่ตะเคียนด้วย
ต้นไหน
บ่
อืม เพราะว่ามันเป็น ฝัน สอง ช่วงไหมพี่
โอ
อืมในช่วงที่ขณะนอนน่ะ
้
มันเป็นสอง
ค่ะ
ช่วง เพราะว่าฝันรอบแรกอะหนูสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วหนูก็มาตั้งสติ
อืม
แล้วหนูก็นอนใหม่
อืม
อืม ก็ฝันไปนั่นล่ะว่าไฟสิไหม้หนูน่ะอืม
ฝันใหม่อีกเออ เอาทะเบียนรถบัดนี้
ดูทะเบียนรถ
เก้าหกแปดห้า
อืม เก้าหกแปดห้า
แตกลาวสาม
ถูกอยู่เนาะ
จ้ะ
งวดติด เก้าหกแปดห้านะคะ แปดหกแปดเก้าแปดห้าแปด
ก็ลอง ลองดู
แตกลาว
อืมเพราะ
<chuckles>
แตกลาวสามงวด
ว่า
กลัวไหม
ฮะก็
กลัวไหม
ก็กลัวอยู่พี่ ไม่เคยเป็นแบบนี้
อ๋อ กลัวอยู่
วันนี้รู้สึกมาถึงก็ง่วงเลยเหรอ
แม่นค่ะ
ปกติเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่ ไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็นอยู่ๆก็อยากนอน
อืม อยู่ ๆ มันก็เหมือนกับมันอยากนอนไง อืม มันง่วงนอนน่ะ
อืม ไม่ลงรถเลย
ปกติมานี่ลงจากรถเลยเดะเนาะ
แม่น ปกติพวกหนูหนูสิลงจากรถไปหาพี่ก่อน
ก็ยังว่าก็เข้าใจว่าบ่าวศักดิ์มาคนเดียว
แม่น เออเนาะ
<chuckles>
สรุปแล้วโดนผีอำอยู่ในรถ
อืม
เออ
เราก็ไม่รู้เราก็
ขอนอนก่อน
ค่ะ
สงสัยอยู่ทำไมนอนนาน
มันสิมีแนวแบบดลเรา ดลจิตให้เรา ท ให้เราอยากนอนไง
แม่น
มันจะกล่อมไง
มันต้องมีล่ะ
เออ
ยิ่งสวยๆงี้ผีชอบ
ใช่
<chuckles>
<chuckles>
ขอบคุณน้องวิ
ค่
อัน
มากๆ
ะ
นี้ความฝันเนาะความฝันนะคะเนาะ
นะคะภรรยาบ่าวศักดิ์ งวดก่อนก็บ่าวศักดิ์แตกสามตัวเนาะความฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ๆ
ฝันชนพ่อแมว
ค่ะ ฝันชนกัน
งวดก่อนฝันเลขอะไรนะสามตัวตรง
แปดหกสาม
งวดนี้อีกทีชี้หน่อย
ทะเบียนรถเนาะ
นะนี่นะลุ้นต่องวดที่แล้วบ่าวศักดิ์งวดนี้ภรรยา
ค่ะ เก้าหกแปดห้า
เก้าหกแปดห้า
ลาว สาม งวดแล้ว
ลาว สาม งวดแล้วติด
ค่ะ
ๆ กันเลย
ติด ๆ กันเลย โอ้ <chuckles>
อืม อายุน้องวิเดะ
สามสิบห้า ปี
สามห้า เผื่อเอฟ
โอ้เลขสวยอีก
ซีถาม เผื่อ เอฟ ซีถามเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสิ อ่า ถามอายุอีกล่ะ อายุคนฝันอีกล่ะ
อืม
สามสิบห้า ปีเนาะ
สามสิบห้า ปี
ทะเบียนรถ เก้าหกแปดห้า เพราะว่านอนในรถคันนี้เลย
ค่ะ
นะคะ นี่
เดี๋ยวขออย่าเพิ่งไปขอคลิปสั้น
ปกติ ปกตินะคะ ก็จะลงจากรถนะคะ แต่
เดี๋ยวแป๊บ
อ่ะมาวันนี้ไม่ลงนะคะ เอฟ ซี นอนนะคะ นึกว่าไม่มานะคะ เอฟ ซี คะ นี่เด้อนะคะ ที่น้องวิฝันกลางวันแสกๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็ถือว่าฝันเป็น คือคล้ายฝันคล้าย อ่ะ เป็นจริงนะคะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะ นี่นะคะ รถของบ่าวศักดิ์นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็คือ อ่า น้องวินะคะ ก็ฝัน ฝันกลางวันแสกๆนะคะ แล้วก็ฝันเหมือนโดนผีอำประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะคะ แอดมินนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ อ๋อ มีไก่ด้วยนะคะ มีไก่สองตัวนะคะ น้องวิเจอดีนะคะ เอฟ ซี นะคะที่ อ่า ตะเคียนที่แม่ตะเคียนแล้วก็จอมปลวกเงินล้านนะคะ เอฟ ซี จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะแม่ตะเคียนจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็อ่า จอมปลวกเงินล้านก็จะอยู่ฝั่งนั้นนะคะอยู่กับต้นตะเคียนนะคะแม่ตะเคียนนะคะสี่นางนะคะท่านผู้ชม ค่ะอันนี้ก็เป็นความฝันนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะในคลิปนี้เนาะค่ะ รับชมนะคะเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ ฝันก็คือฝันนะคะ เอฟ ซี จะส่วนตัวเลขจะเข้าไม่เข้าแอดมินก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าความฝันก็คือความฝันนะคะ แอดมินก็นำเสนอนะคะให้ เอฟ ซี นะคะที่รับชมก็ได้รับชมอยู่นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาบอสักฝันได้นะคะตรงกันกับอาจารย์แมวนะคะเข้าสามตัวตรงๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ ค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะนะคะก็ อันนี้น้องวิก็เล่าให้ฟังนะคะ ค่ะวันนี้แม่นาคปูดมนะคะก็มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราติดตามอีกคลิปหนึ่งนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะก็จะมีนางรำนะคะ มารำถวายด้วยนะคะ ค่ะ แอดมินรับชมเออ เอฟ ซี นะขออภัยนะคะ เอฟ ซี รับชมแล้วขอให้มีโชคกันทุกคนทุกท่านนะคะ รับชมช่องมณี channel นะคะขอให้ได้โชค นะคะเงินล้านนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะขอให้แตกล้านนะคะขอให้รวยนะคะขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ภาพบรรยากาศนะคะอ๋อคุณประวัติเพิ่งมานะคะ คุณประวัติเพิ่งมาโอ้โห สวัสดีจ้าเพิ่งมาถึงบ่ค่ะ เพิ่งมาถึงบ่ อ๋อ คุณประวัติเพิ่งมาถึงพี่นิวสุรินทร์ไทยแลนด์นะคะมาจากคนบ่เนี่ย คนเดียวบ่โอ้ ทีมงานนะคะเพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ เอฟ ซี นะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะแอดมินก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แนวทางของน้องวินะคะก็คือทะเบียนรถนะคะที่ฝันนะคะท่านผู้ชมนอนแล้วก็ฝันกลางวันเหมือนผีอำนะคะท่านผู้ชมเนาะเก้าหกแปดห้านะคะเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ